สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมรายการนพเก้าสะพานบุญนะคะค่ะวันนี้นะคะจิ๊บก็ได้อยู่ที่วัดไผ่สามตำลึงตำบลไทรงามอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะคะค่ะวันนี้นะคะ มีงานสำคัญนะมาฝากท่านสาธุชนอีกเช่นเคยนะคะค่ะแล้ววันนี้นะคะที่วัดไผ่สามตำลึงนะคะ หลวงพ่อท่านก็ได้สร้างเบี้ยแก้เบี้ยกันนะคะ รุ่นที่1เสา5นะคะ เอาไว้ให้ผู้ศรัทธานะคะที่มาร่วมกันนะคะ บูชาได้นะคะ ที่วัดไผ่สามตำลึงใครอยากจะรู้ว่าเบี้ยแก้นี่คะมีประสิทธิภาพยังไง หรือว่ามีคุณภาพยังไง มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างไรกันบ้างเดี๋ยวตามน้องจิ๊บนะคะเข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดไผ่สามตำลึงนะคะ และเบี้ยแก้ที่หลวงพ่อท่านได้สร้างทำนะคะท่านเองก็ทำกับมือเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุมงคลที่ท่านทำออกมานี่ท่านก็ทำด้วยความที่ว่าท่านเนี่ยมีความอดทน และก็มีความใจเย็นมากๆ แล้วก็มีขันติในการทำ ทุกๆตัวนะคะ ที่ท่านลงอักขระนะคะ ก็ทำด้วยจิตใจที่สะอาดและสงบนะคะ ก็เชิญชวนสาธุชนผู้ใจบุญนะคะ มาร่วมกันนะคะศรัทธา เบี้ยแก้นะคะ ก็มาเช่าได้นะคะ ที่วัดไผ่สามตำลึง ซึ่งเป็นรุ่นที่1เป็นเบี้ยแก้เบี้ยกันรุ่นที่1เสา5นะคะ และหลวงพ่อท่านก็ได้ทำและได้สร้างเองกับมือเลยนะคะ ค่ะและภายในวัดไผ่สามตำลึงนะคะ จะมีความประวัติความเป็นมายังไงเกี่ยวกับหลวงพ่อก่อนที่ท่านจะสร้างเบี้ยแก้นะคะ เดี๋ยวตามจิ๊บค่ะเข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดและไปชมประวัติของการทำเบี้ยแก้ที่หลวงพ่อเนี่ยท่านจะเล่าให้เราฟังตั้งแต่เนิ่นๆก่อนที่ท่านจะมาเป็นเจ้าวัดวัดไผ่สามตำลึงเดี๋ยวตามจิ๊บนะคะ เข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดไผ่สามตำลึงไปกราบนมัสการหลวงพ่อ และไปชมวิธีการทำเบี้ยแก้ของหลวงพ่อกันเลยค่ะ
ขอเจริญสุข สวัสดีศิษยานุศิษย์ทุกท่านอาตมาภาพพระครูประหลัดวิทยาฐานะธรรมโม หรือว่าหลวงพ่อเล็กวัดไผ่สามตำลึงตำบลไทรงามอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมก็ยังนึกหาวิธีว่าจะทำยังไงก็เลยนึกถึงเบี้ยแก้วัดกลางบางแก้วที่เราได้ศึกษาและเล่าเรียนมาจากครูบาอาจารย์ต่างๆ เช่น วิธีการทำวิธีการ กรอกประหลอดนะเรียกสูตรประหลอดกรอกประหลอด ลงคาถาลงอักขระเลขยันต์ต่างๆนานาก็ได้ศึกษาเล่าเรียน มาจากหลวงปู่แล้วก็หลวงพ่อแล้วก็ตามตำรา บางส่วน ก็ ต้องใช้จิตนะโยมใช้จิต จิตเป็นเอกคตาอารมณ์คือมีอารมณ์เป็นหนึ่งก็จะทำอะไรมีอารมณ์เป็นหนึ่งจิต ลงไปจานอักขระเลขยันต์ต่างๆนานา ก็ต้องใช้ พลังจิตใส่ลงไปพอใส่พลังจิตลงไปเนี่ย ใส่คาถากำกับ แต่จะบอกที่นี้นะมันก็เอาเป็นแค่ท่าทางอะไรโยมก็บอกบางทีบางอันเนี่ยก็เป็นสูตรของตำรับวัดกลางบางแก้ว อาจ จะไม่บอกไม่ได้ก็ต้องขออภัยด้วยก่อนอาจารย์ก็ระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ตำรับตำราพระเวทต่างๆอักขระเลขยันต์มนต์คาถาต่างๆที่เราได้ฝึกท่องจำ มาใส่ลงไป พอใส่ลงไปเสร็จก็ต้องเรียก อักขระเส้นยันอักขระยันตังสันตังวิกึงคะเลจงมาบังเกิดเป็นอักขระและยันต่างๆนานาและก็ใส่คาถาใส่หัวใจใส่อาการลงไป พอใส่อาการลงไปแล้วก็เสกตำรับ หลวงปู่อีกทีหนึ่งก็คือตำรับพระกลางบางแก้ว ก็มีคาถาหลวงปู่กำกับโดยตลอดนะแล้วจึงมาเป็นเบี้ยแก้จากไปเปลือยอย่างนี้ มาถัก อย่างนี้ ถักเป็นเบี้ยแก้ทาลักถักเชือกสีขาวแล้วก็ทาลักเพื่อรักษา เชือกเอาไว้ให้อยู่ได้นานใส่หูเพื่อจะให้ญาติโยมเอาไปห้อยไปแฝน นะเบี้ยแก้เบี้ยกันต่างๆนานานะเป็นลักษณะอย่างนี้ไม่ไหวเพราะอยู่วัดบ้านนอกอ่ะก็เลยหลวงพ่อตอนนั้นสมัยก่อนยังขับรถ ตอนยังไม่ได้บวชเป็นฆราวาสทำบริษัทอยู่ก็เลยไปขอร้องหลวงพ่อหลวงพ่อกลับมาอยู่บ้านเถอะเพราะมันไกลเหลือเกิน กว่าจะมาเยี่ยมเยียนกันสมัยก่อนทุ่งกระบำอู่ทองโหไปลำบาก ต้องนั่งรถจากนครปฐมไปลงอู่ทองครึ่งวันสมัยก่อนถนนไม่ดีเมื่อพ.ศ.อะไร 2530 31 32สมัยก่อนนะ แต่กลับมาย้อน เรื่องเบี้ยแก้ เรื่องเบี้ยแก้เนี่ย ตัวที่เป็นสรรพคุณนี่โยมก็ต้อง ไปดูกันเอาเองนะเรื่องสรรพคุณส่วน ฉันก็มีหน้าที่ทำอย่างเดียวทำตามตำราหลวงปู่นะโยมก็ใครศรัทธาก็พุทธศาสนาก็คือ อย่างน้อยให้พุทธศาสนิกชนชาวพุทธทั้งหลายรู้จักให้ทานรักษาศีลมั่นภาวนา ก็จะเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็รู้จักให้อภัยซึ่งกันและกัน และรู้จักการทำบุญสุนทานรู้จักไหว้พระสวดมนต์ รู้จักศีลห้าการจักรักษาศีลห้าไว้ รักษาศีลห้าไว้เช่นไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่ ลักทรัพย์นะข้อที่2ข้อที่3ไม่ประพฤติในกามคุณข้อที่4ไม่มุสาวาทาข้อที่5ไม่ ดื่มสิ่งสุราและเสพติดต่างๆนะถ้าคนทุกคนปฏิบัติในหลักศีลห้าได้ก็อาศัยที่ชอบด้วยแล้วก็ พอไปฝึกไปแล้วมันเป็นสมาธิดีเวลาท่องหนังสืออย่างเงี้ยอย่างอาสิสติธนุเจวะสัพเพเตภะคะภะคะวิจุนานิโลมังมะเมนะพุสันตินี่คือคาถาเสก ส่วนคาถาอีกตัวหนึ่งก็คือนามานะอะกอนอนกะกออนอะนะอะกังอุมิอามิมหิสุตังสุนะพุทธัง อะสุนะอะนี่คือคาถากำกับสุดท้าย ตัวนี้ก็เป็นของตำรับไว้กลางบางแก้ว ที่ต้องใช้ความพยายามใช้ความจำ ใช้ สติใช้สมาธิก็อย่าต้องเห็นตัวมันเลยถึงจะมีความสำเร็จกำหนดจิตลงไปในตัวตัวนะก็ตัวนะตัวมะก็ตัวมะ ลงไปนะกาโลโหติสังโวจงเกิดมาเป็นตัวนะ มะอัครานามะโหติเอหิพันธัง กาโลโหติสังโวจงเกิดเป็นตัวมะ แล้วก็กำหนดจิตลงไปนี่คือคาถาสำเร็จแต่ต้องกำหนดจิตลงไปในตัวนั้นที่เรากำหนดไว้เขาเรียกว่า เอกคตารมณ์ก็คือมีอารมณ์เป็นหนึ่งเมื่อจิตเราบริบูรณ์ด้วยศีลด้วยสมาธิ ด้วยปัญญาสิ่งต่างๆก็อาจจะเป็นไปได้ก็ขอให้ญาติโยมทุกท่านที่นำไปใช้พกติดตัวก็ขอให้รัตนาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสงฆ์เจ้าคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายก็จะปกปักรักษาญาติโยมที่ ได้บูชาเบี้ยกันเบี้ยแก้รุ่นหนึ่งรุ่นเสาห้าของหลวงพ่อเล็กวัดไผ่สามตำลึงตำบลไทรงามอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมต่อไปก็ขอเจริญพร